โครงการ 50 ห้องสมุดเพื่อน้อง 50 ปีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นโครงการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น และผองเพื่อนกัลยาณมิตร หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ร่วมกันจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ขึ้น เพื่อระดมทุนปรับปรุงห้องสมุดให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลน ส่งเสริมสังคมรักการอ่าน มุ่งหวังให้ห้องสมุดเพื่อน้อง เป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะช่วยเติมเต็ม สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ เพื่อก้าวสู่อนาคตที่สดใสในวันข้างหน้าโรงเรียนบ้านหนองปอ ตำบลบ้านค้อ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เป็นหนึ่งในโรงเรียนเป้าหมาย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน 63 คน ครู 6 คน สภาพห้องสมุดเป็นเพียงห้องไม้เก่าๆ ขาดแคลนหนังสือสื่อการเรียนการสอน เด็กๆยังรอน้ำใจจากพวกเรา เพื่อต่อเติมความหวังสู่ห้องสมุดในฝันของเด็กๆทุกคน
โรงเรียนบ้านหนองปอของเรานั้นเป็นโรงเรียนขนาดเล็กงบประมาณมีไม่เพียงพอ มีงบประมาณน้อย ชุมชนก็เป็นชุมชนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจ ค่อนข้างจะไปทางยากจน เพราะฉะนั้นในเรื่องการสนับสนุนเนี่ยก็ไม่เพียงพอ ห้องสมุดที่เรามีอยู่เนี่ยก็เป็นห้องสมุดขนาดเล็ก วัสดุอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่มีในห้องสมุดเนี่ยก็ถือว่ายังไม่เพียงพอแล้วก็ยังไม่มีความทันสมัยเพราะฉะนั้นถ้าจะ นำมาใช้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้นอย่างจริงจังเนี่ยก็คงจะต้องปรับปรุง ทั้งในแง่ของกายภาพและก็ทั้งในแง่ของการบริหารจัดการ
สายลมหนาวพัดโบกโบยพลิ้วดูแล้วสวยใสใสเย็นลมเย็นไหวไหว
หนูอยากได้มุมของเล่นและป้ายคำขวัญติดฝาผนังเพื่อให้น้องๆได้อ่านค่ะ
หนูอยากได้ มุมฉากเล่านิทาน เพื่อให้น้องๆได้อ่านได้ดูได้เล่นค่ะ
อยากได้ตู้ใหม่และอยากได้หนังสือสอบโอเน็ตค่ะ เพื่อจะได้มาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ
อยากได้มุมเล่านิทาน และอยากให้ห้องมีสีสันที่ดีกว่านี้ครับ
อยากได้มุมเล่านิทาน มุมอ่านหนังสือ มุมเล่นของเล่น และมุมอินเทอร์เน็ต เพื่อสืบค้นข้อมูลหาเรื่องราวต่างๆครับ
โรงเรียนของหนู อยู่ไกลไกลไกลอยากให้ คุณหันมอง โรงเรียนของหนู